ดีจ้า
อ่ะเริ่ม ดีจ้า
ผมผู้คุมเอกครับ
อ่าผมผู้คุมบอสนะครับ
วันนี้
วันนี้เนี่ยด้วยความที่ใกล้เทศกาลคริสต์มาสนะครับแล้วก็ปีใหม่ วันนี้เราเลยมีเกมพิเศษพิเศษมาแนะนำให้เพื่อนๆเอาไปเล่นกันในช่วงเทศกาลแห่งความสุขกัน และก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนั้น เรามารับชมบทลงโทษกันก่อนดีกว่า และบทลงโทษของเราในวันนี้
มาจัดเต็มมากครับวันนี้เป็นอะไรครับ
ตรงนี้เลยครับ เป็น Russian Roulette ก็คือใครที่เป็นผู้ที่แพ้จะต้องได้รับ
ผู้คุม บอส จะต้องมาโต๊ะตรงนี้
ถูกต้องเพื่อมารับการลงโทษ
และทำการ อา
โดย่การหมุน Russian Roulette ตรงนี้จะมี
อ่า เครื่องดื่มที่เราคัดสรรมาอย่างดี
เขาเขาเขาไม่ได้เลือกแน่นอน
ใช่ครับ
นะ
ตกเลขไหน
กินเลขนั้น
กินเลขนั้น
พร้อมกับเขาเรียกว่า
ไม่ใช่อาหารเสริมใช่ไหมครับ
เบอร์ ไม่ใช่อาหารเสริมเขาเรียกว่า Bertie Bott ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกล่องสุ่มลูกอม
อ่า
อ่าอยู่ในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่แล้วถ้าคนไหนดูแฮร์รี่จะรู้เลยว่ารสชาติดีมาก
อ่า ใช่จะมีหลายรสชาติให้เขาเลือก
มีรสอ้วกรสขี้ รสฉี่รสอะไรที่แบบว่าเอาไม่มีไม่มีโอเครสแมงสาบมา
ไม่มีไม่มีไม่มี นั่นก็รุน อ่านั้นจะให้พวกเขาได้กินกันรับหนึ่งถ้วยแล้วก็สุ่มถ้วยตรงนี้ไปด้วยเลย
ดังนั้นทุกคนจะต้องตั้งใจไม่งั้นตาย
อ่า เกมแรกที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะครับก็เป็นเกมที่ชื่อว่า Twister ด้านนี้ครับ
เกมนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
ก็ง่ายๆครับแผ่นอันนี้คือถ้าสมมติใครอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วไม่มีแผ่นแบบนี้ปริ้นสีมาสติกเกอร์แปะเลย
อ่า หรือถ้าใครมีพื้นปูนซีเมนต์เอาชอล์กเขียนได้เลย
ใช่
อ่า
นะครับแล้วก็ทำเป็นสีสี
แบบนี้
แบบนี้นะครับ
และอีกชิ้นหนึ่ง
นะครับ อ่าแล้วอีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็นเหมือนกระดาษสุ่ม
อ่า
นี้เหมือนเป็นเป็นเหมือน
มันเป็นกระดาษคำสั่ง
กระดาษคำสั่งนะครับ
หมุนออกอันไหนเราก็ทำตามคำสั่งในกระดาษนี้
ต้อง อ่าตามรูปตรงนี้เนี่ยก็จะมีมือซ้ายมือขวาขาซ้ายขาขวา
อืม
แล้วก็จะมีสีตามช่องเลยนะครับหมุนโดนตรงไหนผู้เล่นของเราจะต้องทำตามกติกาของเรา
อ่าแล้วแพ้ชนะกันยังไงครับ
อ่า แพ้ชนะก็คือใครล้มลงก่อนคนนั้นแพ้
ก็คือห้ามล้ม
ถูกต้อง
อ่าใครล้มตาย
อ่าแล้วเรามาดูครับว่าผู้เล่นของเราตอนนี้พร้อมกันหรือยัง
พร้อมมาก
พร้อมมากนะ แล้วเราไปดูกันครับ
ว่าใครจะแพ้เกมนี้
เท้าซ้ายสีเหลือง
อ่ะโมก่อนมา
ซ้ายเหลือง
อืม
ขวาเหลืองขวาเหลือง
อ่ะพี่เอกอ่ะพี่เอก
โอ้ย มือซ้ายสีเหลือง
พี่โทนมือซ้ายสีเหลือง
นี่เออ
เอ่อมือซ้ายสีแดง
ซ้าย สีแดง
เอาตรงนี้
พี่เอ็มพี่เอ็มเลือก location อ้าวอย่าช้าอย่าช้าอ่ะไป โมโมเท้า
ไม่ใช่เท้าขวาสีเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกคนล้ม แล้วล้มเนี่ยโดนตูด
มือขวาสีเขียว
เดี๋ยว
มือขวาสีเขียวโอ้โห เออเออ
เดี๋ยว
เท้าขวาสีเขียว
ลื่นตีลื่นเอาใหม่เอาใหม่ เท้าขวาสีเขียว
มือขวาสีเขียวนะครับ
โทษโทษพี่ อย่าเหยียบอย่าเหยียบนะมึงตกเองนะ
พี่เอ็มพี่เอ็ม พี่เอ็ม มือซ้ายสีเหลื
อ้าวมือซ้ายสีเหลืองเอ้ย
เปลี่ยน เปลี่ยนแค่เปลี่ยนจุดพี่มือซ้ายสีเหลือง โอเคเขาไม่ร่วมวงเขาไม่ร่วมวงเขาไม่ร่วมทะเลาะวิวาท
เขาไม่รู้ มือขวาสีฟ้า
มือขวาสีฟ้าโม
มือขวาสี
มือขวาสีฟ้า นั่นมือซ้ายโมแล้วมือขวาได้แหละถูกต้องแล้วเออมึงทำเอาไว้เยอะ ลอดลอดขาไหมล่ะเฮ้ยเนี่ยแม่งพึ่งพึ่ง
พี่
พึ่ง
พี่เดี๋ยวมันละใส่ผมไปรับให้มันไม่ล้มอ่ะ
เอกเอกมือ
กูทับมึงอยู่
มือไม่ใช่เท้าเท้าซ้ายสีเขียว
เอาซ้ายสีเขียวพี่เอก
เดี๋ยวกูต้องแก้หาแก้คนก่อน
พี่โทนพี่โทน
ฮะ
มือซ้ายสีฟ้า
โอ้สบาย
มือซ้ายพี่มือซ้าย
มือซ้ายมือซ้าย
มือซ้าย
อ่ะแล้วแล้วมือซ้ายมัน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนจุดได้เลย
มันต้องเปลี่ยนตัวไง
อ๋อโอเค
อ่า
โอเค
อ่า
กูค้ำมึงอยู่กูเลยรอด
พี่โทนไม่ใช่พี่โทนเอฟเอ็มเท้าซ้ายสีแดง
เดี๋ยวพี่
เท้าซ้ายสีแดง
พี่ รอบหนึ่ง พี่
ว่าอีกรอบเดียวกูแดง
พี่ มันใช้ประโยชน์จากผมอยู่เดี๋ยวผมจะค่อยๆ
อ้าวเขียวนะมือเท้าขวาสีเหลือง
พี่เอกพี่เอก
อะไรเนี่ย มือซ้าย
อ้าวล้มล้มล้มไอโมล้มโอเคเรียบร้อย
นี่มันต้องอย่างนี้
เออ
เราถึงจะสกัดดาวรุ่งออกไปได้เร็ว
ไป
อันนี้คืออะไร
โม
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหม
เลขยี่สิบสอง
แต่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 
นี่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 เฮ้ยมันได้อะไรยาคูเหรอ
แต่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 
อย่าคือ
โอ้อะไรวะได้ของง่าย
โต๊ะอีหรือโต๊ะอะไรครับ
อันนี้หนึ่งเม็ดครับหนึ่งเม็ดหยิบไปเลยครับ
เหี้ยน่ากลัวจัง
อุ้ย
ผมก็กระดกเข้าไปเลยก็ได้อ๋อ
กินได้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่รู้รสอะไรอ่ะ
ไม่รู้รสอะไร
อืม
แสดงว่าโอเค
อร่อยทุกอย่าง
โอ้รอดว่า
อื ม
และเกมถัดไป On a scale of one to T-Rex เกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับการแสดงวันนี้เราจะให้ผู้เข้าแข่งขันเรามาเนี่ยทำการแสดงกัน
ใช่แล้วครับ
นะครับแสดงให้ดูว่าเราถูกใจไหมไม่งั้นโดนลงโทษนะ เกมนี้เล่นง่ายๆมีสองอย่างนะครับการ์ดมีสองแบบนะครับแบบแรกจะมีจะมีการ์ดปึกนี้ <laughs> เรียกว่าการ์ด action
อ่า
เราจะเรียกว่าเป็นการ์ด action การ์ด
ใช่แล้ว
action นี้จะมีทั้งหมดหลักๆคือสามสีสีเหลืองชมพูแล้วก็เขียวการ์ดที่เห็นเนี่ยจะใช้คู่กับการ์ดอีกอันหนึ่งก็คือเป็นการ์ดการ์ดเลเวลตัวนี้เป็นการ์ดที่ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยเวลาที่หยิบการ์ดตัวนี้ได้เนี่ยจะต้องแสดงละครการแสดงละครจะมีตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์สิบเลยนะครับเบอร์หนึ่งก็คือเล่นเบาๆเบอร์สิบก็คือเล่นใหญ่แบบรัชดาลัยอ่าเพื่อให้ถูกต้องนะครับเราจะมีสีให้เลือกตามนี้ด้วยเช่นกันใครที่หยิบได้ตรงกับสีไหนจะต้องรับบทตามการ์ดที่เลือกได้ทีนี้หลักของการให้คะแนนก็คือสมมุติว่าผมอ่ะหยิบได้เบอร์สี่เลเวลที่ผมสีเหลืองที่ต้องเล่นก็คือจะต้องเล่นบทเป็นคนฝรั่งเศสอ่ะทีนี้เนี่ยการจะได้คะแนนก็คือเราต้องดูคู่ของเราที่แสดงด้วยกันนะครับใครที่แสดงได้เบอร์ใกล้ๆกับเราให้เรามองเขาไว้ดูเขาไว้นะครับว่าการแสดงของเขาเล่นเบอร์ใกล้ๆกับเราถ้าเราเลือกจับคู่กับเขาแล้วเนี่ยเปิดการ์ดออกมา แล้วใกล้เคียงกันจะได้คะแนนไป การให้คะแนนก็คือถ้าห่างกันระดับ สี่ กับ ห้า จะได้ หนึ่ง คะแนน ก็คือบวกลบหนึ่งนะครับ
อืม
ถ้าสามเนี่ยก็จะได้คะแนนเป็น หนึ่ง คะแนน บวกลบหนึ่ง
อืม
โอเคไหมแต่ถ้าสมมติ
ก็คือแสดงว่าแสดงแล้วต้องหาคนที่เบอร์ใกล้เคียงกับเรา
ถูกต้อง
อ่า
แต่ถ้าเปิดออกมาแล้วเป็นเบอร์สี่เหมือนกันนะครับ จะได้สองคะแนนเลย
อันนี้คือสูงสุดแล้ว
สูงก็คือตรงเป๊ะเลยนะครับแต่
จะได้สองคะแนน
แต่ ถ้าสมมติว่าเปิดมาเสร็จปุ๊บเป็นสี่กับแปดห่างกันเกินหนึ่งจะต้องถูกหักคะแนนนะครับหนึ่งคะแนนจะได้รูปตัวนี้ไปเป็นสีแดง ถ้าได้คะแนนก็คือได้สีเขียวไป โอเค กติกาตามนี้เดี๋ยวเราไปดูการแสดงกัน การ์ดใบแรก สีนี้ให้เล่นเป็นแมว การ์ดสีชมพูนี้ให้เล่นเป็นเหมือนแบบขึ้น roller coaster
เราไปจับนี่ไง
ส่วนสีเขียวเหมือนแบบคันคันหลังอ่ะ คันหลังมากๆอะครับ
มองไหมเนี่ย
ให้หยิบการ์ด
นี่คือเลเวลนี่คือเลเวล
อ๋อให้ดูให้อ๋อให้ดูเล
เราได้
ห้าม
เวล
สีอะไรเราก็ต้องเล่น
ห้าม
ห้ามให้
นั้นไง
ห้ามให้ใครเห็น
ใครเห็น
ห้ามให้ใครเห็นนะครับ
โอ้โหแล้วเราก็ทิกกันเลย
แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้ อ่ะทีนี้ดูเลขของตัวเองแล้วเนาะเอาคนแรกมาทำทีละคนแล้วกันจะได้แบบเห็น
อาเจเลย ตรงไหน
ตัวประกอบคนที่สองมา เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
งง
ไม่ดูบทตามนั้นน่ะ
ดูดูว่าได้
พี่ได้เลขอะไร
เฮ้ยทำไมทุกคนได้เหมือนกันนะอันนี้
เอออันนี้เก้าจริง
เราสามารถร้องออกเสียงได้ไหมครับ
โอ้โหอย่าเลยงั้นเยี่ยมกว่านี้นะ
แล้วนี่ไง
แมวเหรอ
อืม
อืม
เออ
ทีเนี้ยเห็นกันแล้วเนี่ยให้จับคู่ว่าใครที่คิดว่าแสดงเลเวลเราให้เลือก
อ๋อ
ทรมานแก่เนี่ยต่อให้
แล้ว
เอาห้าม
activity ไม่
ก็เรามี
ซ้ำด้วย
เหมือนกันก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
สิทธิ์ที่จะปฏิเสธก็ได้ เรามีสิทธิ์ที่จะไม่เลือก เอ้ยฉันว่าเธอแสดงแรงเกินก็ปฏิเสธได้
แต่ว่า
เอาละ
เอา
จับ
ไหม
ได้ได้
คู่แล้ว
อ่ะคู่กันนะ
จับแล้ว
จับคู่แล้วเธอไม่มีคู่
อ่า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 
อ่ะพี่ <laughs> ผู้คุมไม่มีคู่ ทีนี้เปิดการ์ด เปิดการ์ดทีละคู่ เอาคู่พี่โทนกับโมก่อน
เมื่อกี้พี่ไม่ได้พี่ก็ไม่ได้คะแนนดิ
หนึ่งสองสาม
อ๋อต้องได้แต้ม
เปิดให้กล้อง
เอาให้ให้เปิดก่อน
แปดกับสี่ อ่ะอย่างเงี้ยไม่ได้คะแนนติดลบด้วย
เท่าไหร่นะ
คนละหนึ่ง
เท่าไหร่กู
สี่เบอร์สี่แล้วโมเบอร์หกป่ะ
กูว่าแล้วมึงให้กูอะดีกว่าอีก
เอาไปหนึ่งติดลบ
โมเบอร์อะไรอ่ะ
แปด
ติดลบ
อ๋ออ่ะ
ของเจนกับพี่แพร
ทำไมอ่ะ
สารท่า
น่ารัก
ดูดิ roller coaster แม่งติดกันสามตัวติดเลย
ก็แมวฉันเป็นคนตื่นเต้น
อันนี้ก็คือได้คนละสองคะแนน
โอเค
ต่อไปสีนี้เนี่ยถ้าใครได้ให้เล่นเป็นปู ส่วนตัวนี้คือ เชียร์ลีดเดอร์
เฮีย
อันนี้เป็นเชียร์ลีดเดอร์
อ่า
นะครับสีนี้ ส่วนอันนี้ Scratch Pen
เฮ้ย
เป็น Scratch Like a ดี
ไอ้
เจ นะครับ Like a ดี
ไอ้อะไอ้อะ
เจ โอเค
กูไม่เลือกมึงก่อนละหนึ่งอะ เดายากเหลือเกิน
อ่ะ ให้หยิบเองเลยแล้วกัน
เฮ้ย
เอาพี่โทนเล่นก่อนบ้างมา
ไป
อ๋อนี่ใช่ไหม เฮ้ยโย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยะ
เริ่มแรง
ไอ้ยะ
โอ้ย
โจโจโจ
ทำไมอยู่ดีมึงก็แรงขึ้นมา เอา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 ระดับไหนที่มึงใช้ได้กูได้
เอา
ตอนเริ่มหรือตอนเลิกเนี่ย
เออ
เอาตอนเลิกด้วย
ไอ้ภาพรวมสิดูภาพรวมแล้วมาเฉลี่ยกัน
เฉลี่ย
อ้าวจิโก้เลยก็จิโก้โย
เหมือนกันอีก
อันนี้
เออ
อันนี้
เออ
ไปใส่เอวด้วยว่ะ
โอเคหลีพร้อมสามสี่ฮัลโหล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 ประมาณนี้นะคะ หลีพร้อมเอาอีก สามสี่
ให้คุยกันจับคู่ จับคู่
เออเขาอยู่กับน้องเจน
โอเค
เออเออ
ไอ้โบอดไอ้ไอ้ไอ้
อ่ะพี่โอ๊ตไม่มีนะ
ใครเขาเอามึงเรา
อ่ะงั้นเอาพี่พี่แพรกับพี่เอกเฉลยก่อน สามกับห้า
โอ้
เรียบร้อยไม่ได้
ใกล้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้
อ้าวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องสามกับสามกับสี่ครับ ถึงจะได้หรือไม่ก็คือสามกับสอง
ไม่ได้เกินสอง
อย่างเงี้ยเหรอ
หนึ่งสองสาม
เจนกับ โอ้โห
เหมือนกันเลยเหรอ
แปดอ่ะ
โอ้
สีเหลืองต้องรับบทเป็นเอ่อทำทีว่าเหมือนคุยโทรศัพท์เหมือนแม่โทรมา สีชมพูเล่นเทนนิส สีเขียวให้ปรบมือ
ไปทำซ้อมกันเยอะเกินนะ
เออ
อ่ะเป็นเจนแสดงก่อน
อ๋อ
ตีเทนนิส
อ๋อ
แบดมินตัน
เขาไม่ได้มาดับอี
ฮัลโหลมามี เดี๋ยวไปนะคะ เจอกันเย็นนี้ ความขี้ใคร
เหรอแม่ อืมกลับดึกไม่ต้องรอวันเนี้ย นอนไปเลยนอนไปเลย
นี่คือแรงนี่คือเบอร์แรง
แรง
โอเคนะตามนั้นโอนตังมาด้วยสวัสดี
เออ แม่
Hello
โทรศัพท์ไปไหน
เฮ้ยเออ แม่ได้ยินป่ะเนี่ย ฮะ ไอ้จะถามดูหลายไปกับผู้ใดก็ไม่ต้องถามต้องต้องมาอยากหูนะนะเออสิกลับย่ามใดกลับเศร้าก็ไม่ต้องมาอยากหูดอกเออ ซ้ำนี่ล่ะไปแล้วเด้อ
นี่คือหนึ่ง นี่คือหนึ่งกูเราทีเออ
เออ
การเลือกกัน
เลือกแล้วเลือกแล้ว เอาใครก่อน
คู่กันเลย
เลือกแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ไม่เลือกก็ได้ใช่ไหม
ไม่เลือกก็ได้
เร็ว
เอาไหมเอาไหมอ่ะคู่กัน
อ่าคู่กัน
หาคู่กัน
ไม่เลือกไม่โดนถามใช่ปะ
ไม่เลือก
ใครก่อน
เอาคู่กันใช่ไหมอ่ะพี่พี่แพรกับพี่เอกเปิดเลยครับสามกับห้าเรียบร้อย
อีกแล้ว
ไอ้ เถียงกันอยู่เนี่ย
นี่คือสามผมว่าเมื่อกี้
แม่สามหรอ
ฮัลโหล
สามเหรอวะ
เนี่ยสาวเบาๆแล้วเนี่ย
สองอ่ะเขา ห้า
สอง
โอเค คนละ
ได้เหรอ
เอ้ากูโดนทำโทษเหรอเนี่ย
ผู้คุมโดนทำโทษ
ไม่ใช่เป็นตัวประกอบเฉยๆเหรอ
โอ้ย
สิบห้า
โดนอะไรอ่ะ
นี่สิบห้า
โอ้มีเนี่ยด้วยอ่ะอร่อยหวานดีออก นี่บทลงโทษเหรอนะอยากโดนทำโทษอีกจังเลย
เกมถัดไปเป็นเกมนี้ครับโยคีเป็นเกมที่เราจะปฏิบัติตามเกมที่ได้จากการ์ดการ์ดเนี่ยก็จะมีอยู่สองสีนะครับการ์ดจะมีสีเขียวกับสีส้มสองการ์ดนี้เนี่ยใครที่หยิบจับขึ้นมาได้ก็จะต้องทำตามคำสั่งที่อยู่ในการ์ดอย่างเช่นหยิบสีเขียวออกมาเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาศอกซ้ายสูงกว่าหัวไหล่นะเราก็มีหน้าที่เอาศอกซ้ายยกให้สูงกว่าหัวไหล่ศอกซ้ายใช่
หัวไหล่ไม่ใช่หัว
หัวไหล่ดิ อ่าเกมนี้ไม่ต้องใช้หัวนะครับเกมนี้แล้วพอหยิบมาถ้ามีสมมติได้การ์ดสีส้มนะครับการ์ดนี้เขาบอกว่าให้เอาแตะที่นิ้วก้อยเพราะฉะนั้นตลอดทั้งเกมเนี่ยการ์ดนี้ต้องอยู่ที่นิ้วก้อยตลอดเวลาแบบนี้
เฮ้ย
อ่าแล้วก็วนจับรอบวงไปโอเคไหมใครได้การ์ดไหนก็คือทำอันนั้นก็คือถ้าการ์ดหล่นถือว่าแพ้
จัด
หรือว่าทำสมมติจากไหล่เนี้ยแล้วตกลงแพ้เพราะฉะนั้นถ้าเวลาหยิบอะก็คือเวลาหยิบการ์ดก็คืออย่างเงี้ย
ต้องค้างอยู่ท่านั้นเลย
ถูกต้องเขาบอกว่าให้เอาคนที่อายุเยอะเล่นก่อนเกมนี้
อ้าว
แล้ววนซ้าย
การ์ดนี้แตะที่คิ้วขวา
การ์ดนี้แตะที่คิ้วขวา
อ้าวแพ้เลยคิ้วไม่มี
ต้องแตะที่คิ้วขวานะครับโอเคต่อไปครับวนซ้าย
เอ้ยคุณชนะแล้ว
มีอุปกรณ์
คุณชนะแล้ว
กูก็ไม่ฉลาดเหมือนกัน นิ้วก้อยขวาชี้ลงเงี้ยเหรอ
อะไรอ่ะ
อ่าใช่
นิ้วโป้งขวาชี้ลงมันมีรูปกำกับ
อ๋อมือมือ
มันมีรูปกำกับ
อ๋อ
การ์ดนี้ใช้ทั้งสองมือจับ
โอ้โห
สองมือจับ
ใช้ทั้งสองมือจับ
เออมึงสัมภาษณ์ดีไว้แล้วมึงก็ต้องเอาปากหยิบไพ่อะเก็บตั้งปาก
ใช้นิ้วหยิบในใช้นิ้วอื่นหยิบก็ได้
นิ้วนางแตะฝ่ามือ นิ้วนางอ๋อ
อ่านิ้วนางแตะฝ่ามือ
อย่างนี้อย่างนี้
แตะได้ไหมนิ้วสั้นอีก
มึงบูลลี่รูปร่างเขาอะตั้งแต่จมูกแล้วอะมึงอะ
มึงก็ตัวดีมึงมึงก็เล่นเลย
การ์ดนี้ปิดตาหนึ่งข้างเขาไม่มีแว่นน่ะ
ตายแล้วนิ้วโป้งซ้ายชี้ขึ้น
นี่นะผมดึงนะ หนึ่งนิ้วแตะคอ
นั่นแหละครับหนึ่งนิ้ว
แล้วแล้วแล้วใบนี้เก็บไว้ไหน
วางไว้ก็ได้เขาไม่เอาการ์ด
การ์ดวางได้เลย
ซีเรียส
นั้นวางได้เลย
การ์ดวางได้
หนึ่งนิ้วแตะคอใช่
เออ
แล้วต่อไปจะหยิบการ์ดยังไงอ่ะ
ไม่ต้องหยิบเอง
วางมือบนเข่าโอ้ง่ายจังเลย
นั่นนั่นนั่น
อ่า
นั่นนั่น
พิการกันหมดเลย
การ์ดนี้แตะที่นิ้วโป้ง
เออพี่เอ็มได้ไหมพี่เอ็ม
เริ่มยากแล้ว
ถ้าอ่านคำสั่งไม่ได้ก็ถือว่าแพ้เหมือนกัน
อะไรอ่ะ
เอาไข่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เห็นมีลูกกลม
ข้อมือข้างซ้ายงอข้อมือข้างซ้าย
อ้าวอธิบายแล้ว
งอข้อมือข้างซ้าย
ๆคนนี้เขาเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า
มันเมื่อยอ่ะ
ใครอ่ะ
พี่โทนนะพี่โทน พับเพียบเล่นแล้วเว้ย ดูทุลักทุเล
ขอบขอบขอบคุณนะพี่เอ็ม
เขาไปวัดมาเขา
เมื่อกี้
ไปวัดมา
เมื่อกี้เท้ากับเข้าปาก
มือขวาเหนือมือซ้ายเหนือเหนือมือซ้าย
มือขวาเหนือมือซ้าย
มือขวา
นิ้วแตะคอไว้
มือขวาเหนือมือซ้าย
เออพี่เอกพี่เอก
โอ้ยตายตายชีวิต
แหมมือว่างอยู่คนเดียวเนี่ย
การนี้วางบนหัว โอ้ง่ายง่าย
โอ้โหคนนี้คนนี้แบบเหมือนรู้
ก่อนเยอะ
มีอุปกรณ์
เขาเยอะ ไปไป
ศอกขวาแตะลำตัวอ้าวเฮียแล้ว
ตัวสั้นดิ
แตะไม่ได้
แต่ลำ
ตัวสั้นอีก
ได้ได้เออ
แต่งนี้ดิแต่งนี้ดิแต่งเงี้ย
การนี้หนีบรักแร้ไว้
อ่า
อ่ะให้กูช่วยทำไมเนี่ย ไม่ได้เดี๋ยวชนะ
ชีวิตโอ้ย
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
นิ้วสั่นนิ้วสั่นเอออ่ะพี่โทนอ่ะ
ช่วยไหม
กูไม่มีนิ้ว
มือมือขวาอยู่เหนือกับมือซ้ายนะ
เออเฮ้ยอะไรวะอ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก
การ์ดนี้แตะที่คิ้วซ้าย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอม
คิ้วซ้าย มันจะล็อกรอบต่อไป
ต่อไปจะหยิบยังไง
เอ อเออ
เป็นนิ้วล็อกนะมึง
เออ
ซ่อนฟันด้านล่าง
แล้วดูไว้นะดูไว้
เออ
ดูไว้ตาโม ตาโม เออเอออย่างนั้นแหละ หล่นไหมหล่นไหม หล่นไหม
เอาเป็น
นิ้วก้อยซ้ายชี้ลง
เอาลงอยู่แล้วนี่
ลงอยู่แล้ว
เอ้ยนิ้วก้อยซ้ายชี้ลง
อ้าว
นิ้วก้อยซ้ายชี้ลง
อ้าว
นิ้วก้อยซ้ายชี้ลง
อ้าว
เรียบร้อย
อ้าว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 
ไปไปพอพอโอเค
ดูซิว่ามันโกงเปล่า
ยี่สิบห้ากินโอ้โหคอมบูชาปะเนี่ย
ให้มันยากขึ้นเทลงพื้นแล้วกิน
โอ้โห
โอ้คอมบูชา
แต่รถมันเดาไม่ออกเลยรถในเม็ดอะ
โดนอะไรอ่ะ โดนอะไรอ่ะ
บาทไม่รู้เลย
ทำทำคืนนะคืน
ตดเงี้ยเหรอ
กินอะไรอ่ะกินดินปะ กินดินใช่ไหมน่าจะเป็นรสไส้เดือน
มันไม่ใช่กินดิน
เมื่อกี้
มันทำหล่นมือเฉย
ก็เหมือนดินเลยอ่ะ
เออกินดินแล้วกินไส้เดือนกินไส้เดือน
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
แหวะ
ไอเดือน
เกมถัดไปจะเป็นเกมเปตองกติกาเหมือนเปตองเลยนะครับ เราจะมีลูกแก่นหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็มีลูกอันนี้อ่าเป็นลูกบอลจะใช้สำหรับการในการโยนเนาะเราก็จะมีกติกาในระหว่างเกมด้วย ซึ่งเป็นเกมคล้ายเกมวัดดวง ซึ่งเราจะเขียนกฎเอาไว้แล้วนะครับ เช่น ใครใกล้สุดคนนั้นโดนลำโทษ ใครไกลสุดอันดับที่เท่าไหร่โดนทำโทษ หรือใครโยนท่าอะไรก็แล้วแต่โดนทำโทษ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับ โยนแม่น
เราต้องทอยลูกแก่นกันนะครับ ยังยากยังไม่รู้กติกานะครับว่าใครจะโดนทำโทษอะไรอ่ะพี่เอ็มก่อนนะพี่เอ็มก่อน
ไปก่อนไปก่อน
ถ้าต้องท้าโลกไม่จำด้วยนะให้โลกต้องจำ
จริง ถ้าถ้าธรรมดาก็คือโดนทำโทษไปเลย
เออถ้าธรรมดาโดนทำโทษทันทีเลย
อ่านโลกต้องจ
นี่
เออ
เอาแล้วก้มทำไมเนี่ยแล้วอีกอะไรกัน
เฮ้ย เฮ้ยใช้ได้นะ
ได้ได้มาเขาเบรก
อ่ะ อ่ะ
โหนี่พี่ท่า นี่ นี่เซาเบเซาเบ
แม่ใจก่อนนี่
เซาเบไอ้ใช้เท้าใช้เท้าใช้เท้า โอ้
ขนาดนี้แต่ละคน
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเอาเอาแบบแรงก่อนนะตอนนี้ใกล้สุด
สีม่วง
สีม่วงสีเหลืองสีเขียวนะครับหนึ่งสองสาม อ่า
เจนเจนเฮ้ย
อันนี้ อันนี้คือไกลสุดหลุดเฟรมอยู่ อาจจะได้รางวัลพิเศษ
คือคือ ถ้าเราไปแข่งใกล้กับเขาเนี่ยเราจะไม่มีโอกาส ใช่ไหมนี่เราเราต้องเราต้องเราไม่รู้โจทย์ด้วยใช่ไหมพี่
ถูก
ไม่รู้โจทย์ใช่ไหม
โจทย์อยู่ที่ฉัน
โจทย์ที่โจทย์ที่เธอไม่รู้อะไรใช่ไหม
เอาไปเก็บด้วย
ไกเอาเลยเว้ย
เอาโจทย์คือ
เร็วมากเลย
โจทย์คือ
มาถามไปเก็บด้วยนะมือ
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไหนไม่รู้
อ่า เฉลยกติกา
น่ะ
มาหน้ากล้องก่อนนะกล้องก่อนมาหน้ากล้องมาหน้ากล้อง
เดี๋ยว
กติกาก็คือใครไกลที่สุดโดนทำโทษจ้า
ไม่รู้อะไรใช่ไหม ทำไมเป็นอย่างเงี้ยจะแกล้งฉันใช่ไหม
ไม่ใช่มันมีอยู่แล้ว ผมส่งไปเรียบร้อยแล้ว
หรือเปล่า
พิมพ์ส่งไปแล้วพิมพ์มาก่อนแล้ว
อะไรอ่ะ
อ่ะ
แป๊บนึงนะพี่
โอเคต้องใกล้เลยครับต้องใกล้
ถ้าโลกต้องจำ
ท่าด้วยท่าด้วยท่าด้วย
ต้องใกล้เนี่ยจะโดน
โอ้โหกูก็ไกล
เออคิดไม่ทัน
ล้มมาจะซ้ำให้
ไอ้ยา
ใกล้กว่านี้
มาได้แล้ว ถ้าลูกบอลเก่งจิ
สาวมาก
เอ้ย
เปตองไม่ได้สมัยก่อน
คนโดนก็คือกระแทกแขนแน่นอน
ชอบความมั่นใจมากเลย
ไกลสุด
ไกล
ชิบหายแล้ว
ไกล
ลมเป็นพัด
เฮ้ยช่วยใครใกล้คนจริงๆกูได้กูได้ปลอดภัยหน่อย ใกล้ไปหรือเปล่า เดี๋ยวใกล้ๆดิใกล้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเพื่อนหาเพื่อน
ตรงนี้พี่แพ้ตรงนี้
ๆไว้เดี๋ยวท่าเลยนะโอ้โหเรื่อง
ใกล้กับน้องเจนเลยอ่ะ
ขอที่
อันนี้เท่ากันเลยสามอันเนี่ย
กติกาคือใครตีโดนแก่นโดนทำโทษ
มีคนเดียว
โดนเหรอ สาวมาก
เอ้ย
เปตองไม่ได้สมัยก่อนเนี่ย
ใช่
คนเดียวแก่
คนเดียวด้วยนะ
มีใครมาโดน
ตั้งกติกาแก้กูเลย
เฮ้ย
ยี่สิบเอ็ด
นี่โหพี่กินง่าย
เฮ้ยเพิ่งเพิ่งมันง่ายไปเอ๊ต้อง dipping แล้วจุ่มแล้วก็กิน
เหรอ
เออน้ำก็กิน
พี่กินเป็นไฟได้ปะเนี่ย
มันคืออะไรเนี่ย
นี่คือ dipping ไง dipping
dipping หรอ
เออ dipping
รู้สึก
ขอเลเวลสิบเลเวลสิบเลเวลสิบ
ให้เอาไปเก็บที
เป็นไรครับเนี่ยเป็นไร
ให้เอาไปเก็บที
เป็นไรครับเนี่ย
มันคืออะไรวะ
ปล่อยมันท้องเสียจริง
มันคืออะไรอะพี่
อ๋อหมายถึงแกพูดหลักการ
รสอะไรอ่ะ
อืมน้ำหมู นี่คืออะไรเนี่ย
น่ากลัวจัง
เฮ้ยเฮ้ยมันเคี้ยวหรือว่าอะไร
เคี้ยวค่ะ
อืม
รสอะไรอ่ะ
รสอะไรอ่ะ
ไม่รู้เปรี้ยวดี
อร่อย
แล้วน้ำ
อร่อย
เกมนี้จะเป็นเกมเตาะปิงปองนะ เราจะมีแก้วน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ใช้ลูกปิงปองเตาะเก้าอี้โต๊ะหนึ่งทีนะ แล้วให้ลงตรงนี้ แล้วจะมีเรียงเป็นแถว แถวสุดท้ายเนี่ยเราจะให้สามคะแนน แถวที่สองเนี่ยเราจะให้สองคะแนน แถวแรกที่อยู่ข้างหน้าเลยเนี่ยจะให้หนึ่งคะแนนนะครับ ใช้ห้าลูกนะครับปิงปอง ใครได้คะแนนเยอะสุดคนนั้นก็ชนะคะแนนน้อยสุดโดนลงโทษเตาะหนึ่งที
เฮ้ยยา
เฮ้ย
แย่งข้าวโพดให้ทัน
สิ่งสนามซ้อมจะชัด
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ย
โอ้สามแต้มเลย
อ้าวไม่ถึง
เฮ้ย
อ้าวเลยลงลูกเดียว
ได้มาสามคะแนนนะครับผมมีเป่าด้วย ลงอาคมนะเรียบร้อย
เฮ้ยแตกเอาแตกแล้วมันเอาลูกแตกมาลูกแตกอยู่แล้วมันลูกแตกอยู่แล้ว
วางกับดักวางกับดัก
ร้อยรีบเก็บรีบเก็บ
เฮ้ยแรงไปอีกวะ
เฮ้ยหนึ่งคะแนน
เฮ้ย
เฮ้ย
ลง
เฮ้ยหนึ่งคะแนนเอง
ห่านเนี่ยยังไงก็ได้ใช่ไหม
อ่าต่อหนึ่งที
ไม่ถึง
ตอนหนึ่งทีต้องหนึ่ง
ไม่อย่างน้อยเปล่าอย่างน้อย
ทีก็ได้แต่ว่าให้มันลงแค่นั้นเองสองเต็งสองทีมันเบาไปไงเออ
อย่างน้อย
เฮ้ยเกือบแล้ว
เดี๋ยวแล้วกับโดนทำโทษแล้วอ่าเจเจเจ
อีกลูกนึงเอ้ยเกือบ
หนึ่งคะแนนลอยลำครับเอ้ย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 
ถือไว้ถือไว้
ข้าวโพดอะไรลูก
โอ้
โอ้โหนี่เขาลงของเว้ยเขาลงของ
เปล่าเขาไล่มหาอุด
ข้าวโพดตลกอ่ะข้าวโพดเธอดูข้าวโพดนะ
ดูโพดดิดูโพดดิ
ระวังนะเตง
เออรู้แล้วจ้า
เฮ้ย
ไปไหนวะ
โอ้เขาสามคะแนนแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
คนได้
ห้าคะแนนแล้วอะ
คนได้คะแนนเยอะสุดเดินนำโทษ
โดนทำโทษดีกว่าเปลี่ยนละ อ่าโอเค
ขอโทษครับ เฮ้ย เฮ้ย
ห้าคะแนน
ห้าคะแนน
ครับพี่อ่า
วอเปล่าวอเปล่าวอเปล่า ดีดี
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอ้ย
อะไรวะ
สามคนแล้วสามคนแล้ว
สามคน
เดี๋ยวโพจะโชว์นะครับว่าโพก็ทำได้
ดิบอะไรพี่
หยิบเป็นไฟมันหนึ่งอัน
เลขสอง
เลขสองสองนี่อันนี้เลขสองอ่ะ
ซุปไก่
ดิปปิ้ง ไม่มีอะไร
เขียวดีกินเลมอน
ขี้
อะไรอะขี้มูเลมอนนะ
ไม่ใช่เลมอนเหรอคืออะไร
น่าจะเป็นขี้นะ
เป็นยังไงรสชาติ
ไม่รู้อะ
ไม่โอเค
เหมือนขี้หูอะไรอย่างเงี้ย
หรอ
กินขี้หู
หนึ่งในตระกูล
เคยกินขี้หัวมึงรู้
โอ้โหเดียวพอ
กว่า
สิบเจ็ด โอ้ชิวๆอะไรวะ
มีอะไรข้างในเลย
อะไรอะนมเหรอ
เล็กตะซอยเหรอ
ใช่
เอ้าสบาย
โอ้
อ้าวกินขี้ด้วยอุ้ยใช่
ทั้งเม็ดลงแล้วกันนะ
จะมี
ขอด้วยได้ไหม
I want punishment
ช่วยทำโทษผมทุกคนนะครับ
เหมือนกินหมากฝรั่งอ่ะ
โอ้ย
ชิว
อ้าวสุดท้ายไส้อั่ว
ๆยี่สิบเอ็ดเหมือนยี่สิบเอ็ดไปแล้วเปล่าวะ
ยี่สิบเอ็ดเหรอ
ยี่สิบเอ็ด
ใส่ลงไปเลย
นะชิวๆกึ๊บ
จำไม่เหมือนกันมั้ง
บทลงโทษมึงเบาไปอ่ะโม
ฟ้าเหรอ
สีม่วงม่วงสีเหมือนงา
บลูเบอร์รี่นี่บลูเบอร์รี่
ดำ
กลิ่นพริกไทย
กลิ่นพริกไทย ยังรับได้อยู่
เออซ้อมมากเลยบทลงโทษวันนี้ ไม่ดูแรงไม่ดูแรงเลย
ไม่รุนแรงก็เกมจบไปเรียบร้อย
แต่คนคงคิดว่าจะสนุกกันใช่ไหมไม่สนุกหรอกนะเกมเนี้ยเพราะอะไรเหนื่อย แดดก็ร้อน แต่ก็สนุกมากครับ ใครมีเกมอะไรสนุกสนุกขอลงมาใต้คลิปนี้เลยนะครับ อยากให้พวกเราเล่นเกมอะไรแปลกๆ กินอะไรแปลกๆ
โอ้โห
ส่งเข้ามา เราจะให้โมไปชิมให้เราให้ดู
เออเราจะส่ง
คุณไม่เชื่อใช่ไหม
ตัวแทนข้างหลังไปชิม
เขียนมา กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วย Happy New Year กันพร้อมกัน เรามีเพลง Happy New Year ด้วย รับไม่ได้